สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง crippycream craft กันอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนานวันนี้กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เรามีอะไรสนุกสนุกทำบ้างไปรับชมกันเลย อี พี ที่แล้วเรายังไม่มีอุปกรณ์ดีๆใช้ อี พี นี้ก็เลยจัด pickaxe เหล็กแถมมี enchant ด้วย enchant ตัวนี้ก่อนหน้านี้คลิปที่หายไปเราได้พาเพื่อนๆไป enchant นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ได้หายไปแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ โปรเจกต์ในวันนี้คือการทำสวนผักขนาดย่อมหน้าบ้านก่อนอื่นเลย เราต้องมีสิ่งของไปแลกกับชาวบ้านก็มาเก็บข้าวเก็บมันฝรั่งเอาไว้ใช้แลก emerald กับชาวบ้านจริงการหา
จริง
enchant สามารถหาได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการตกปลา การ enchant จากโต๊ะ enchant หรือการหา
หรือ
enchant จากชาวบ้าน ทั้งสามวิธีนี้เรารู้สึกว่าการหา enchant จากชาวบ้านสามารถหาได้ง่าย แต่ว่าต้องมีทรัพยากรไปแลกกับชาวบ้านจำนวนเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันฝรั่งหรืออ้อย ดังนั้นเราต้องมีฟาร์มที่ใหญ่พอสมควร ระหว่างนี้เราก็จะเก็บไปยาวๆเลยค่ะ เก็บอ้อยไปสักพักก็เริ่มมืด เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็ขึ้นไปนอน ของที่เราจะเอาไปแลกได้ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวมันฝรั่งและอ้อย เพราะเรายังไม่มี seed ของแครอทค้นในกล่องเก็บของเจอฟักทอง คลิปหน้าอาจจะต้องใช้เลยต้องมาเพาะพันธุ์เก็บไว้ก่อน มา craft seed และจะปลูกฟักทองไว้แถวแถวริมน้ำ ประโยชน์ของฟักทองที่เราคิดได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโคมไฟฟักทองที่สามารถวางในน้ำและให้แสงสว่างในน้ำได้ และสามารถเอาไปทำอาหารได้ด้วย แต่เรายังไม่เคยทำอาหาร พักเรื่องฟักทองไว้ก่อน เรามาดึงแกะเข้ากรงกัน ฟาร์มแกะนี้เราได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แต่มันได้หายไปแล้วนะคะ คลิปที่หายไปก็จะเป็นการสร้างฟาร์มแกะสร้างฟาร์มวัว สร้างฟาร์มหมู เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นฟาร์มวัว บริเวณด้านข้างก็จะเป็นฟาร์มหมู เดี๋ยวเราจะมีการทำขนแกะหลายๆ สีก็เลยต้องจับแกะมาแยกไว้ คอกละสองตัว เพราะถ้าเยอะกว่านี้อาจจะค้างได้ แวะมาแก้ประตูตรงนี้ให้กลายเป็นประตูรั้วปัญหาก็คือเวลาเพาะพันธุ์แกะจะได้แกะเล็กมา และทีนี้แกะมันสามารถออกจากประตูนี้ได้เพราะประตูนี้เป็นประตูตกแต่งไม่สามารถใช้งานได้จริงๆ แวะมาเอาดอกไม้ที่มีเดี๋ยวเราจะไปคราฟเป็นสีมาย้อมสีของแกะ ดอกไม้ก็จะมีประมาณนี้เราได้มาจากการที่เราไปขุดนู่นขุดนี่เราก็เลยมาแยกกล่องไว้มาคราฟเป็นสีแล้วมาย้อมสีแกะกันเลยตอนนี้ก็จะได้สีน้ำเงิน สีเหลือง สีชมพู สีเทา แล้วก็สีแดง มาเพาะพันธุ์แกะเพิ่มเพราะตอนนี้แกะเหลือน้อยแล้ว ฟาร์มแกะก็จะมีทั้งหมด สิบหก คอกก็จะกว้างประมาณนี้ ฟาร์มสัตว์ที่สร้างก็จะใกล้กับบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวแวะมาตกปลากันก่อน เพราะไม่ค่อยได้มาตกเท่าไหร่ เผื่อจะเจอของดีๆกับเขาบ้าง ของที่จะได้จากการตกปลาก็จะเป็นการสุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของวิเศษหรือปลาต่างๆ หรือจะได้ขยะจากทะเลติดมาด้วย ไปค่ะ เราเตรียมของไปหาชาวบ้านกัน เอาของที่ต้องการจะแลกไปให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปหาชาวบ้านกัน นอนก่อนนะ มาเพิ่มความแข็งแรงให้กับชุดเกราะเอา enchant ที่ตกได้มาครับ ประตูเดินทางของเราอยู่แค่หลังบ้านเอง คลิปที่แล้วเราทำไปแล้วแต่มันหายไปนั่นแหละทุกคน ประตูวาร์ปสร้างความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้น เวลาเราต้องเดินทางไกลๆ ถึงแล้วค่ะหมู่บ้านแสนหรรษาของเรานี่จะเป็นชาวบ้านที่เรารวบรวมไว้และมีการวางเตียงและกล่องบล็อกอาชีพต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถแลกของกับชาวบ้านได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้เราเน้นเป็น farmer ก่อนนะคะ แวะมาวางกล่องเก็บของเพิ่มที่บ้านพักชั่วคราว เพิ่มบล็อกกำหนดอาชีพ farmer ไปค่ะ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเอากระดาษไปแลก emerald มาวางขอบเขตของชาวบ้านเพิ่ม เพราะเดี๋ยวเราต้องมีการขยายฟาร์ม ทุบบริเวณหน้าดินให้มีความสม่ำเสมอเพิ่มมากขึ้น วางรั้วหินที่ craft มาเป็นสองชั้นเพิ่มความปลอดภัย กลับมาทุบรั้วเดิมที่ก่อไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อเชื่อมพื้นที่ให้มีความกว้างมากกว่าเดิม มาก่อรั้วทำประตูสองชั้นเพิ่มความปลอดภัย กลัวชาวบ้านหนี เอาข้าวมาแลกกับชาวบ้านจะได้เพิ่ม emerald ให้เยอะๆตามหาชาวบ้านที่รับแลกบีทรูททำไมหายากจังเลย เจอแล้วน้องมาแอบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะว่ายิ่งเรามีชาวบ้านมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งแลกได้เยอะขึ้นเท่านั้น เพราะความหลากหลายของพืชจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น โอ้ยเสียงนก อุปสรรคในการพากย์เสียงไม่ว่าจะเป็นพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็คือเสียงนก มาขยายพื้นที่ปลูกผักเพิ่มพรวนหน้าดินแล้วก็วางน้ำ เดี๋ยวเราจะมีการจัดระเบียบใหม่เลยทุบเตียงไปวางข้างนอก เพราะตรงนี้ เอ็น พี ซี นอนไม่ได้ มาเปลี่ยนบล็อกตรงพื้นให้เหมือนกันจะได้สวยๆ มาขุดบล็อกอาชีพไปวางข้างในให้เป็นระเบียบ เอาโต๊ะกำหนดอาชีพที่สามารถแลก enchant ได้มาวางไว้ข้างนอกจะได้ง่ายต่อการบังคับ เอ็น พี ซี และก็กลับบ้านกัน ว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงบ้านเหมือนโกหก กลับบ้านมาเพื่อจะมาหาหนังเพราะต้องเอาไปทำหนังสือ เจอสัตว์ก็ตีเลย มีดเรามี enchant ติดไฟนะคะ เราได้มาจากการตกปลาเพราะ enchant เองโคตรเกลือเลยไม่ได้อะไรสักอย่าง มาให้อาหารวัวเพราะเราต้องการหนังวัว พอพันเสร็จก็ฆ่าให้หมดเลย หาหนังวัวได้ก็เอามาค้าเป็นหนังสือแล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านกัน มาขุดบล็อกทำเป็นร้านค้า เอาไว้แลก enchant กับชาวบ้าน ทำเป็นช่องเล็กๆให้ชาวบ้านเข้าไปอยู่ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำก็มีชาวบ้านมาติดกับเราแล้ว ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เยอะๆเลย เพราะเราต้องใช้ชาวบ้านเยอะมาก ร้านค้าที่มี เอ็น พี ซี ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ที่หมู่บ้านยังไม่มีอะไรให้ทำ เดี๋ยวกลับบ้านไปลงเหมืองกันก่อน ไม่ค่อยได้ลงเลย แร่ก็ไม่มีแล้ว หาเหล็กแล้วก็หาเพชร ได้เพชรกับเหล็กมาแล้วเหมือนเสกได้ที่จริงตัดต่อ ได้แร่ที่ต้องการแล้วขึ้นไปตกปลาดีกว่า ตกปลาอยู่สักพักได้เวลาไปดูของที่ได้ ได้แต่อะไรมาไม่รู้ แวะผ่านแปลงมันฝรั่งเลยแวะเก็บมันฝรั่ง ในที่สุดเราก็เจอม้าแล้วค่ะม้าสีดำ เราต้องตามจีบม้าตัวนี้ก่อนขุดหลุมอีกที่เดินไปอีกที่ อยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็นม้าอยู่แถวนี้เลย สงสัยเป็นพรหมลิขิตค่ะ จับม้าพยศตัวนี้ได้แล้ว แต่ยังไม่มีอานม้าก็เลยต้องมาขุดหลุมให้อยู่ไปก่อน กลับบ้านไปเอาอานม้ามาใส่ให้ม้าตัวใหม่เช้ามาก็เอามาใส่ให้ม้า ม้าตัวนี้เป็นของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาม้าไปฝากไว้ที่ฟาร์มแกะก่อน เพราะว่ามันใหญ่ที่สุด ฝากมาเรียบร้อยแล้วมาทำโปรเจกต์ของเรากัน เราจะมาทำฟาร์มหน้าบ้าน ฟาร์มตรงนี้จะเป็นฟาร์มพืชต่างๆ ก็มาทำถนนเอาไว้เดินกันก่อน ถนนเราจะฝังลงไปใต้ดินเลย เพราะถ้าไว้บนดินมันจะเกะกะ แวะวางกล่องเก็บของไว้ข้างนอกสักหน่อยจะได้เก็บของจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบ้านไปไกล วางบันไดหินที่ craft มาไว้ตรงขอบ วางบล็อก slab ไม้ spruce ไว้ตรงกลาง โทนสีนี้เข้ากันดีนะคะ ดูแบบวินเทจหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะแวะไปเอาหินข้างล่างก่อน เพราะตอนนี้ไม่มีหินแล้ว ถ้าเป็นถนนเราจะใช้เป็นบล็อกสีดำอันนี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ก็เลยจะเอามาใช้ประโยชน์สักหน่อย อยู่มาจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดวันแล้วไม่ค่อยได้นอนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปนอน ตื่นนอนแล้วก็มาทำงานกันต่อมาวางบล็อกไม้ slab ตรงนี้วางบันไดหินประกบเลยจะได้สวยๆ เดี๋ยวเราจะทำเป็นที่พักผ่อนเล็กๆตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับฟาร์มผักของเรา เชื่อมถนนเอาไว้เดิน เรียบร้อยแล้วเรามาขุดดิน เดี๋ยวเราจะทำเป็นวงเวียนเล็กๆตรงนี้ ขุดดินแล้วตรงไหนพื้นที่ไม่สม่ำเสมอกันก็มาวางดิน มาถึงเวลาแล้วค่ะ มาสร้างศาลากลางแปลงผักกัน ต่อบล็อกไม้ขึ้นมาสี่บล็อกทำเหมือนกันทั้งสี่มุมเลย ทุกๆอย่างที่เราสร้างเราจะไม่มีแบบนะคะ เราจะใช้ตามความคิดเราเลยถึงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต่อไปก็จะมาลอกไม้ค่ะ เพิ่มความสวยงาม มาวางบันไดโอ๊กสีจะได้แตกต่างกัน วางทั้งสี่มุมจะได้เหมือนกัน มาวางบล็อกตรงพื้นกันต่อใช้เป็นบล็อกสวยงามอะไรวางก็ได้เราจะใช้เป็นหินบล็อกนี้เราไปเจอในกล่องเก็บของไม่รู้ว่า craft ยังไงนะคะแต่หินมันแวววาวสวยดีแล้วก็เลยเลือกหินอันนี้มาวางต่อไปก็จะเอาบล็อกไม้มาตัดความสวยของมันให้เป็นสี่เหลี่ยมรูปทรงก็จะออกมาประมาณนี้ต่อไปก็ใช้ไม้ slab สีดำมาวางตรงมุมวางทั้งสี่มุมเหมือนเดิม เอารั้วไม้โอ๊กมาติดตามเสา จะได้เพิ่มมิติให้กับศาลามันจะได้ไม่ล้นจนเกินไป เอาไม้สแลบมาวางข้างบน เราชอบความรกๆนะคะ ก็จะวางไปเรื่อยแบบนี้เลย วางทั้งสี่มุมเลยค่ะ เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วใช้ไม้โอ๊กมาวางตรงขอบ วางทางข้างล่างแล้วก็ข้างบนไม่งั้นมันจะโล่งมาก เอารั้วหินที่เหลือจากการคราฟครั้งก่อนมาวางตามมุมที่เราได้วางไม้โอ๊กไป ข้างล่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วขึ้นมาทำข้างบน ปักไฟเพื่อความสว่างซะหน่อยแล้วก็วางไม้โอ๊กตามมุมเหมือนเดิม ไม่ใช่ตามมุมวางทั้งหมดเลยต่างหาก ชั้นแรกเรียบร้อยแล้วก็มาต่อกันที่ชั้นที่สอง ตัวนี้เราจะวางหน้าต่างด้วยแล้วก็วางไม้โอ๊กและรั้ว ขึ้นมาชั้นที่สามอย่างรวดเร็ว ชั้นนี้เราจะวางไม้โอ๊กทั้งหมดเลย เช้าแล้วไปหาคราฟอะไรเพิ่มดีกว่าหันกลับมาอีกทีทุกคนเราเจอหมวกลอยได้ทำไมมันลอยได้แบบนั้น ตอนแรกเราคิดว่าผึ้งทุกคนแต่สรุปคือน่าจะเป็นซอมบี้ที่แบบหมดมันเสียอะไรเราก็เลยจะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะคะ
อย่างเงี้ย
ก็เลยให้มันตีเราก่อน เราก็เลยตีมันค่ะ ที่จริงตีไม่ทันคนซอมบี้เจอมีดลงอาคมของเราถึงกับไปไม่เป็นกันเลย
ทุก
ขึ้นมาวางบล็อกไม้โอ๊กให้เสร็จเพราะเราจะทำหลังคากันต่อจะเสร็จแล้วนะทุกคนสวยไหมวางเสร็จก็ลอกเปลือกไม้มันจะได้แตกต่างกันแบบสวยๆ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของบล็อกบันได วางไปเลยค่ะ สี่มุม เสร็จแล้วชั้นแรกก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็จะมาวางไม้สแลบ เวลามองจากด้านล่างมันจะได้ไม่โปร่งจนเกินไป วางบล็อกบันไดขึ้นไปเรื่อยๆ สลับสีบล็อกสักหน่อยจะได้ดูสวย อย่าลืมวางไฟข้างบนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผีจะเกิดมาต่อกันที่การตกแต่งค่ะ วางไม้สแลบแล้วก็ตรงขอบจะเป็นบันไดไม้โอ๊ก ตัดเร็วมากพากไม่ทัน อันนี้จะเป็นการตกแต่งแล้วนะคะ ก็จะใช้บันไดไม้โอ๊กเหมือนเดิม ทำทั้งสี่มุมไปเลย แล้วก็ปักโคมไฟเพิ่มความสว่างไว้ตรงประตูหน้าต่าง โอ้โห ทุกคนทำไปทำมาโคตรสวยเลย ชมตัวเอง วางแคมป์ไฟไว้ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ และต้องมีกล่องเก็บของเอาไว้เก็บข้าววางโต๊ะยื่นมาเล็กๆ เดี๋ยวจะเอาดอกไม้มาปลูก แล้วก็วางโซฟาสีชมพู ทุกคนสวยสุดๆไปเลยที่พักผ่อนของเรานั่งชมวิวสักหน่อย เอาพลั่วมาพรวนหญ้าให้กลายเป็นสีเหลืองสวยๆ แล้วก็เอาดอกไม้มาติดตามขอบๆ ไปคราฟโคมไฟเล็กๆมาใส่ ที่จริงเราลง add-on มากกว่านี้นะคะ แต่มันลงไปแล้วมันใช้ไม่ได้อะมันได้แค่นี้ ศาลาพักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็มาขุดดินข้างๆ บริเวณนี้จะเป็นที่ปลูกพืช เอาบล็อกบันไดไม้โอ๊กมาวางร่องที่เราขุดเมื่อกี้ วางตามขอบไปเลย เพราะในอนาคตถ้าเราขึ้นมาที่ฟาร์มจะได้ขึ้นได้ทุกมุมไปเลย มาต่อถนนด้วยบล็อกหิน วางตามขอบเหมือนกัน วางยาวไปเลย ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งนี้ต้องขุดดินเยอะหน่อยเพราะฝั่งนี้พื้นที่แคบมาก ขุดเสร็จก็เอาดินที่ได้มาวางพื้นให้มันสม่ำเสมอกันมาไล่วางบล็อกไม้สแลบเพราะตรงนี้จะเป็นทางวงเวียนที่เราบอกไว้ตอนแรกมาขุดหินบริเวณข้างหน้าตอนแรกเราจะเอาเป็นดินแต่พอดูไปดูมามันไม่ค่อยสวยก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้โอ๊กทำข้างหน้าก็ต้องทำข้างหลังด้วยไม่งั้นมันก็จะไม่เหมือนกันขั้นตอนสุดท้ายแล้วมาวางน้ำเพื่อทำแปลงผัก พรวนหน้าดินให้หมดเลยเพราะเราจะปลูกผักกันตรงนี้ พรวนดินเสร็จแล้วก็มาปลูกพืชเราจะปลูกทุกอย่างเลยค่ะผสมกันไปเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาแยกแปลงละกัน ปลูกพืชเสร็จแล้วไปนอนตื่นเช้ามาก็เอารั้วมาวางวางทั้งสองฝั่งเลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเอาหญ้ามาวางเพิ่มความสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะไปดูกันค่ะว่ามันจะสวยแค่ไหน
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能让你的心一直松？思念。